ฮัลโหล สบายเลยใต้แฮมมะยงกอนกะมูอีกกุนวันสกีเพ่นจะลวนเลืองของกะมูอีอวนแจะนอเปิ้นนึงและจากกะเมือเพ่นเก่าครอฝากช่อง Pennie Story อวนใต้แฮมมะยงกอนกะมูอีเปิ้นกดไลค์กดติดตามช่องกะกีแดเนอแต่ลงกดไลค์กดติดตามยาวโวเนอ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับช่อง Pennie Story นะคะ เมื่อกี้ก็ไม่ต้องแปลกใจกันนะคะ เพราะว่าเพนได้เปิดช่องโดยการที่พูดเป็นภาษาขมุ ซึ่งเป็นภาษาของชนเผ่าของเพนเองค่ะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับคลิปของเราในวันนี้ บอกเล่าเรื่องราวชนเผ่าขมุนั่นเองนะคะ ชนเผ่านี้เนี่ยเป็นชนเผ่าที่มาจากไหน แล้วชนเผ่าเหล่านี้เนี่ยเขาอยู่กันที่ไหนบ้างในประเทศไทย บางคนอาจจะยังไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำว่ามีชนเผ่านี้อยู่ในประเทศไทยของเรานะคะ ซึ่ง เรื่องราววันนี้จะเป็นยังไงนั้น เราก็จะมาพูดคุยกันในคลิปของวันนี้เลยค่ะ และเรื่องราวของชนเผ่าขมุในวันนี้นะคะ มันก็เกิดจากการอยากรู้อยากเห็นของเพนเองนะคะ ซึ่งสงสัยมานานแล้วว่าแบบ เอชนเผ่าของเราเนี่ย มันมีความเป็นมายังไง แล้วประจวบกับที่พ่อกับแม่เคยเล่าบางอย่าง ให้เราฟังในตอนเด็กๆ ซึ่งตอนนี้เราก็จำไม่ค่อยได้แล้วว่ามันเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าวันนี้จะมาเล่าให้ทุกคนฟังเพราะว่าได้ไปหาข้อมูลมาแล้ว ชนเผ่าขมุก็เป็นกลุ่มชนชาติพันธุ์หนึ่งนะคะ ที่กระจายตัวกันอาศัยตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ทางตอนเหนือ ซึ่งก็จะมีอยู่ในตอนเหนือของประเทศไทย เวียดนาม ลาว หรือทางตอนใต้ของจีนนั่นเองนะคะ โดยประชากรส่วนใหญ่ก็จะอยู่ทางตอนเหนือของประเทศลาวซะส่วนใหญ่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นในประเทศไทยเนี่ย ชนเผ่าขมุก็จะเป็นชนเผ่าเล็กๆ ที่กระจายตัวอยู่แถวภาคเหนือของประเทศไทยนะคะ โดยเฉพาะบริเวณชายแดนของจังหวัดเชียงราย จังหวัดน่านอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งเพนเองก็อยู่แถบแถบชายแดนของเชียงรายเลยนะคะ เรียกว่า เป็นชนบทเลยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็จะกระจัดกระจายอยู่แถวภาคกลาง เช่น จังหวัดสุพรรณบุรี กาญจนบุรี แล้วก็จังหวัดอุทัยธานีเป็นต้น ส่วนคำว่าขมุเนี่ยก็แปลว่าคนนั่นเองค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ คนขมุเราอ่ะ เราจะเรียกกันว่ากนกะมุ
กนกะมู
ไม่ได้เรียกว่าขมุนะคะ แต่ว่าคำว่าขมุนั่นน่ะ มันก็มาจากการที่คนพื้นเมืองอะค่ะ ใช้เรียกพวกเรา โดยคำว่าขาเนี่ย เป็นคำที่หมายถึงข้าทาสผู้รับใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นสิ่งที่คนขมุอย่างเราเนี่ยไม่ยอมรับ แล้วเราอยากให้เรียกว่ากะมุมากกว่านะคะ ไม่ได้อยากให้เรียกว่าขมุ แต่ว่าอีกคำหนึ่งนะคะที่รัฐบาลลาวหรือว่า คนที่อยู่ในประเทศลาวเนี่ยใช้เรียกพวกเราชนเผ่าขมุนะคะ ก็คือคำว่าลาวเทิงค่ะ เขาจะใช้คำว่าลาวเทิงในการเรียก ชนกลุ่มน้อยนะคะ หรือคนขมุเนี่ย ซึ่งใช้ภาษาสายแบบมอญเขมรเรียกคนเหล่านี้ว่าลาวเทิงนั่นเองนะคะ แล้วก็ทางรัฐบาลลาวเนี่ยเขาก็เล็งเห็นถึงความสำคัญนะคะ เพราะว่า ชนเผ่าขมุเนี่ยหรือชนกลุ่มน้อยเหล่านี้เนี่ยก็คือเป็นประชากรที่มีจำนวนมากในประเทศของเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเรียกคนกลุ่มนี้นะคะ หรือพวกเราที่เป็นชาวขมุเนี่ยว่าลาวเทิง อันนี้จึงเป็นสาเหตุว่า คนขมุที่อยู่ในประเทศลาวเอง หรือว่าคนขมุที่ย้ายมาที่ประเทศไทยเนี่ยจะเรียกตัวเองว่าลาวเทิง หรือว่าภาษาที่ใช้ก็คือลาวเทิง อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้รู้ว่าทำไมภาษาพูดของเราบางครั้งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเกี่ยวข้องอะไรกับคนเขมรหรือเปล่า เพราะว่ามันจะมีแบบรอเรือมีการพูดแบบว่าเอาแวลวอร์แบบปอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่ง ซึ่ง ใน อี พี ต่อๆไปเนี่ยเพนก็จะมีแบบมาสอนภาษาขมุวันละคำหรือว่าอาจจะเป็นประโยคเลยนะคะสำหรับใครที่แบบว่าสนใจก็ดูได้นะคะ ก็จะรู้สึกได้ว่าเออบางที ก็อาจจะเกิดข้อสงสัยนี้เหมือนกัน เพราะว่ามันก็จะมีเพื่อนมีคนที่รู้จักกันนะคะ เขาถามมาว่าเฮ้ย ภาษาขมุเนี่ย มันเป็นภาษาเดียวกันกับภาษาเขมรหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นแบบว่า มีความเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้เราตอบไม่ได้นะคะณตอนนั้น แต่ว่าตอนนี้ก็พอเข้าใจแล้ว เพราะว่าภาษาขมุเนี่ยนักภาษาศาสตร์เขาก็ได้แบบว่าตั้งให้มันเป็นกลุ่มภาษาเชื้อสายแบบมอญเขมรนะคะ เหมือนคล้ายๆกับมีรากศัพท์มาจากตรงนั้นเองนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยชาวขมุเราเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นหลายกลุ่ม แบ่งไปตามภาษาวัฒนธรรมความเป็นอยู่ หรือการปฏิบัติตน เราจะเรียกขมุในกลุ่มอื่นๆนะคะว่าตะมอย จะเป็นตะมอยแบบไหนขึ้นอยู่กับว่าเขามีวิถีชีวิตหรือความเป็นอยู่ตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ไหน อย่างเช่น คนที่ชอบตั้งตั้งรกรากหรือบ้านเรือนอยู่แถวบนดอยก็อาจจะเรียกว่าตะมอยดอยนะคะ หรือคนที่เป็นขมุที่อยู่รวมๆกันกับคนชนเผ่าหรือก็อาจจะเรียกว่าตะมอยลืออย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งตะมอยดอยหรือตะมอยลือเนี่ยก็อาจจะมีความแตกต่างในเรื่องของสำเนียงหรือ คำบางคำที่มันอาจจะแบบว่าแตกต่างกันไปอะค่ะ การออกเสียงของคำ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คือ เวลามาเจอกันมาพูดคุยกันก็พอรู้เรื่องพอเข้าใจ เพราะว่าเรามีรากของคำเนี่ยหรือประโยคภาษาที่เราพูดเนี่ยคล้ายๆกันสำหรับวิถีชีวิตของคนชาวขมุนะคะ ก็จะเน้นทำการเกษตรเป็นการผลิตแบบว่าเลี้ยงชีพตนเอง แล้วก็ผลิตเพื่อค้าขายบ้าง อย่างผลิตเลี้ยงชีพนี่ก็คือจะปลูกข้าว แต่จะเป็นข้าวแบบข้าวไร่นะคะ เพราะว่าเราจะปลูกบนพื้นที่สูงอะไรเงี้ยนะคะ จะไม่ได้มีแบบว่าที่นาเป็นของตัวเองขนาดนั้น ส่วนการปลูกพืชเชิงพาณิชย์หรือว่าปลูกไว้ค้าขายอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ก็จะปลูกเป็นข้าวโพด เป็นมันสำปะหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเลี้ยงสัตว์นั่นเองนะคะ แล้วก็เวลาที่มีการเพาะปลูกหรือว่าจะเริ่ม ปลูกข้าวปลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เขาจะเรียกว่าการเอามือกัน เอามือ เอามือ <laughs> เอาแรงกันนะคะ ซึ่งจะเป็นการที่ร่วมแรงร่วมใจเหมือนกับว่า วันนี้เนี่ย หรือว่าใน สองสาม วันเนี่ยเรามาช่วยกัน เรียกญาติพ่อแม่พี่น้องมาช่วยกันปลูกข้าวในไร่ของคนนี้ หรือปลูกข้าวโพดนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เวียนกันอ่ะเราจะสลับไปที่ไร่ของอีกคนนึง เหมือนกับว่าเป็นการสร้างความสามัคคีกันด้วย แล้วก็เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ ซึ่งในช่วงเวลาของการปลูกข้าวหรือว่าเก็บเกี่ยวข้าวก็จะมีการแบบว่าเอามือกัน แล้วก็เพนก็เคยไปด้วยนะคะ ซึ่งมันก็แบบเนาะ เราก็ต้องเข้าใจว่าปลูกบนพื้นที่สูงด้วย แล้วระหว่างทางบ้านกับไร่อะไม่ใช่ใกล้ๆนะคะ แต่ไม่ได้ใช้ยานพาหนะใดๆ ซึ่งตอนเด็กๆเนี่ยจำได้เลยว่า คือพ่อกับแม่สอนให้เราไม่ขี้เกียจในการที่จะไปเรียน โดยการพาเราเดินไปไร่ค่ะ ระยะทางประมาณ ห้า กิโลเมตร ซึ่งแบบ โอ้โห มันไกลมากสำหรับเด็กคนนึงนะคะ แล้วมันไม่ใช่ระยะทางแบบตรงอะค่ะ มันจะเป็นแบบเป็นดอยขึ้นลงขึ้นลง แล้วแบบ อื้อหือ กว่าจะถึงใช้เวลาเป็นชั่วโมง ไม่รู้ว่าชั่วโมงครึ่งหรือสองชั่วโมงไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าตอนนั้นก็คือแบบเอาง่ายๆค่ะ เดินไปถึงเมื่อไหร่ก็คือเมื่อนั้น <laughs> มันเป็น เป็นสิ่งที่ฝังใจมากจนทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องตั้งใจเรียนนะ ฉัน ฉันไม่อยากมีชีวิตแบบนี้ ฉันไม่อยากแบบ โอ้โห แค่เดินไปถึงก็เหนื่อยแล้ว แล้วคุณคิดดูว่าเราจะต้องไปปลูกข้าวหรือเก็บข้าวโพดหรือว่าอะไรหลายๆอย่างบนดอย ซึ่งขนาดว่าตอนนั้นเนี่ยทำหน้าที่ในการเอาน้ำในกระติกหรือในแกลลอนเนี่ยไปส่งให้กับเอ่อบรรดาญาติผู้ใหญ่ที่เขามาช่วยกันเอามือเนี่ย เอาน้ำให้เขากิน โอ้โห ยังรู้สึกว่าลำบากมาก มันก็เลยทำให้ <laughs> ฝังใจมากเลยว่าเรา โอ้โห โตมาฉันจะไม่เป็นเกษตรกรเด็ดขาด แล้วก็ในเรื่องของการใช้ชีวิตการกินอาหารนะคะ ชนเผ่าขมุก็เป็นชนเผ่าที่ส่วนใหญ่เราจะหาอาหารเป็นจากธรรมชาติหรือของป่าเงี้ย อย่างเช่นเวลาที่ไปไร่ไปสวน ก็พ่อกับแม่ก็จะมีแบบบางทีก็มีน้ำผึ้งจากในป่า หน่อไม้เอ่ย หรือว่าผักหรือว่าเห็ดอะไรต่างๆ ที่เป็นของป่าหรือไม่นะคะ ก็คือแม่เนี่ยจะขยันมากในการปลูกผักต่างๆ ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด กะเพราเอยแมงลักเอยเนี่ย ใบชะพลูหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ มีรอบบ้านเลย เพราะว่าคืออารมณ์ประมาณว่าซื้อเท่าที่จำเป็นนะคะ ซื้อพวกอ่าอาหารหลักอย่างเป็นเนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ย ผักกาดกะหล่ำปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พวกที่เป็นเครื่องเทศหรือเครื่องปรุงเนี่ย ก็คือว่าแม่ก็พยายามปลูกไว้รอบๆบ้านแล้วให้เราเป็นคนไปเก็บนะคะ <laughs> หรือว่าให้เราช่วยรดน้ำต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งจะเป็นการทำอาหารแบบง่ายๆมากเลย ก็คือจะไม่ปรุงเยอะ ไม่มี ไม่รู้จักซีอิ๊ว ไม่รู้จัก ซอสหอยนางรม ไม่รู้จักซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำอะไร ไม่รู้จักเลย และที่สำคัญคือไม่ใช้เตาแก๊สในการปรุงด้วยค่ะ แต่เชื่อไหมคะว่า แม่ทำออกมาได้อร่อยมาก โอ้โห นี่คิดว่าแดจังกึมเมืองไทย อ๋อ ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าแดจังกึม แดนขมุ <laughs> อาจจะพูดอย่างนี้ก็ว่าได้นะคะ คือแบบแกทำออกมาได้อร่อยมากทั้งที่ในเครื่องปรุงนั้นน่ะ มันอาจจะมีแค่เครื่องเทศหรืออาจจะใส่ขิง ใส่แมงลัก หรือว่า อะไรก็ตามแต่ที่มันแบบ จะช่วยในในเรื่องของรส ในเรื่องของกลิ่น ในเรื่องของรสชาตินะคะ ก็คือแกจะเอามาปรุงพร้อมกับแค่ใช้เกลือ ใช้ผงชูรส หรือใช้พริกแค่นั้น คือ amazing มากค่ะ ต้องใช้คำนี้ เรายังคิดถึงรสชาติของอาหารนั้นๆที่ทำออกมาแบบ ไม่ต้องมีอะไรเยอะแต่ว่าอร่อยมาก และที่สำคัญคือว่า ไม่รู้ว่าความที่เราเป็นเด็กชนบทด้วย หรือว่าแบบความเป็นชนเผ่าทำให้เรากินอะไรได้เยอะ เพราะว่าเราเลือกเลือกไม่ค่อยได้ <laughs> ประมาณนั้นค่ะ คือว่ากินได้แทบทุกอย่างเลย เป็นผักอะไรก็ตามแต่ค่ะ ซึ่งแม่ก็จะปรุง แล้วก็ทำให้เรากินบางครั้งเนี่ยกินแค่ตำน้ำพริกเฉยๆ น้ำพริกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพริกแห้งที่เอาไปจี่หรือว่าจะเป็นพริกหนุ่มพริกชี้ฟ้าใหญ่ๆนะคะ เราเอามาตำน้ำพริกอะใส่แค่เกลือใส่แค่ผงชูรสแล้วก็ใส่เครื่องเทศบางอย่างที่มันเป็นแบบ มันเป็นภาษาขมุซึ่ง ซึ่งไม่มีรูปให้ดูนะคะ แต่ว่าแบบอ่ะเดี๋ยวจะมีรูปอาหารนะคะ ยกตัวอย่างที่ว่าได้พูดออกไปก็คือ สังกูบนะคะ <laughs> สังกูบก็เป็นห่อหมกนะคะ ในภาษาไทย อ่ากุบกะก็จะเป็น ห่อหมกปลานะคะ ซึ่งบอกเลยว่าอร่อยมาก เอาเป็นว่าให้รู้ว่า คนขมุเนี่ยเขาไม่ได้มีเครื่องปรุงอะไรที่มันเยอะแยะมากมายซับซ้อนและที่สำคัญคือใช้ชีวิตแบบดั้งเดิมจริงๆค่ะ ไม่มีเตาแก๊สแต่ว่าใช้ การก่อไฟ เมื่อก่อนเนี่ยก็คือก่อไฟแล้วก็ใช้สามขาในการตั้งอารมณ์ประมาณเหมือน เราไปเข้าค่ายลูกเสืออะไรอย่างนี้เลยนะคะ <laughs> แต่ว่า ตอนนี้พัฒนาขึ้นมาหน่อยเป็นเตาอังโลค่ะ ซึ่งบางครั้งแม่ก็จะให้เราเป็นคนก่อไฟแล้วก็เป็นลูกมือในการทำกับข้าว เวลาไปเด็ดพวก สมุนไพรหรือว่าพวกเครื่องเทศต่างๆอะค่ะที่แม่จะเอามาปรุงอาหารเนี่ย ซึ่งมันก็เป็นวิถีชีวิตแบบธรรมชาติธรรมชาติมากจริงๆ ขณะปัจจุบันเนี่ยพ่อยังไม่ถนัดที่จะใช้เตาแก๊สเลย แต่ว่าการที่ทำอาหารผ่านเตาแก๊ส กับการก่อไฟอะรสชาติที่ได้ออกมาคือต่างกัน แล้วก็แบบการที่เราก่อไฟใช้ฟืนใช้ถ่านแบบธรรมชาติอะ รสชาติที่ออกมาคือมันแบบมันอร่อยอะมันเป็นรสชาติที่แบบทุกคนต้องไปลองนะคะ อันนี้อันนี้ก็นอกเรื่องไปไปที่ครอบครัวของตัวเองนิดนึงเนาะซึ่งมันก็เป็นแบบว่า เป็นสิ่งที่เป็นวิถีชีวิตที่เราเห็นมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ มาถึงในเรื่องของเครื่องแต่งกายบ้างดีกว่า อันนี้เนี่ยทุกคนน่าจะทราบดีว่าแต่ละชนเผ่าก็จะมีเครื่องแต่งกายเป็นของตัวเองใช่ไหม ของเราเนี่ยคือเป็นชุดสีดำอะค่ะ เป็นชุดสีดำแล้วก็มีผ้าซิ่นแบบที่เป็นลายแบบเฉพาะของที่บ่งบอกบ่งบอกความเป็นชนเผ่าขมุนะคะ ซึ่งตัวเราเนี่ยไม่เคยใส่แบบแบบอื่นหรือแบบที่เต็มยศเลย คือชุดของชนเผ่าเนี่ยก็จะเป็นออกแนวสีดำนะคะ เน้นสีดำ ผ้าโพกหัวก็อาจจะเป็นสีแดงหรือว่าสีขาวนะคะ เหมือนที่เราเห็นในรูปนะคะ ก็จริงๆแล้วอ่ะเพนอะเคยใส่ตอนในช่วงของวัยเด็กนะคะ <laughs> เรามาดูกัน ซึ่งตอนนั้นนะคะ เนี่ยค่ะวัยเด็กใส่ใส่แค่นี้เลยจริงๆ คือผ้าโพกหัวสีแดง เสื้อแขนยาวมีติดกระดุมหน้านะคะ สีดำ มีผ้าซิ่นที่เป็นลายเอกลักษณ์เนาะเออจริงๆเพนอยากมีโอกาสที่จะใส่ชุดชนเผ่าที่แบบว่าเออมันแบบ ครบเซตนะคะ ซึ่งมันก็จะมีความสวยงามและความละเอียดอ่อน ความที่บ่งบอก ถึงความเป็นชนเผ่ากลุ่มชาติพันธุ์ของเราได้ดีนะคะ และในฐานะที่เพนนะคะก็เป็น เด็กน้อยคนหนึ่งที่เป็นชนเผ่าขมุนะคะ ก็คือ ได้ผ่านวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมในช่วงที่เป็นเด็ก พ่อแม่เคยเล่าให้ฟังในช่วงวัยเด็กนะคะ ก็คือว่าจริงๆแล้วอ่ะพวกเราอ่ะไม่ได้เป็นคนไทยตั้งแต่แรกนะคะ ก็คือเหตุมันเกิดมาจากว่าในช่วงสมัยก่อนอ่ะสมัยพ่อแม่ปู่ย่าตายายเนี่ยเราอยู่ทางฝั่งลาวแล้วทีเนี้ยเนี่ยมันเกิดสงครามขึ้นไม่แน่ใจว่าเป็นสงครามในช่วงยุคไหนนะคะ ก็เลยทำให้ต้องหนีและอพยพมา จริงๆแล้วอ่ะกลุ่มชนเผ่าของเราอ่ะมันไม่ได้อพยพมาแค่เฉพาะประเทศไทยเท่านั้นนะคะ จริงนะตอนนั้นอ่ะที่พ่อกับแม่บอกว่ามีพันธมิตรอยู่ที่เขายื่นมือมาช่วยเหลือในการที่จะอพยพเนี่ยก็จะมีทั้งไทยมีทั้งฝั่งฝรั่งแบบอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งบางส่วนเนี่ยก็ไป กับ พวกคน ผิวขาวตาสีฟ้านะคะ แต่ว่าเผอิญว่าฝั่งพ่อกับแม่เราเนี่ยคือมีความหวาดกลัว
Okay.
แต่ถ้าเป็นประเทศไทยนี่ก็อาจจะคุ้นเคยหน่อยก็เลยแบบ เออมาอพยพมาอยู่ทางฝั่งไทยนะคะ ซึ่ง ก็ได้มาอยู่แถวแถบชายแดนจังหวัดเชียงรายนั่นเองนะคะ ก็ต้องมาตั้งรกรากกันใหม่ ซึ่งในสมัยนั้นมันก็ไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของที่ดินไม่ได้มีการทำแบบทะเบียนบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องมาถางป่าถางไร่เพื่อที่จะมีที่ในการสร้างบ้านแล้วก็สร้างครอบครัวนะคะ แล้วทีนี้พอมาตั้งรกรากอยู่ที่เนี่ยด้วยความที่อ้าว เป็นคนไทยเป็นคนพื้นที่เลยก็ไม่ใช่ การศึกษาก็ไม่มีช่วงเวลานั้นทำอะไรทำได้ก็ทำไป เมื่อเราเกิดมาเมื่อเพนเกิดมาเนี่ยคือประมาณว่าเราก็เกิดมาในช่วงที่พ่อกับแม่เนี่ยมีอายุเริ่มเยอะละ ว่าแต่ว่าก็เกิดมาในช่วงที่เออ โอเคได้สัญชาติไทยแล้วมีการทำทะเบียนบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเกิดมาก็เนี่ยแหละ ฉันคนไทยนะคะ แต่ความเป็นจริงคือถ้าเล่าไปถึงรากเลยก็ไม่ใช่คนไทยอะค่ะก็อยู่แถวฝั่งลาวมาก่อนแหละแต่พูดลาวไม่ได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้าง วันนี้ก็ได้มารู้จักกับชนเผ่าขมุบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยววิดีโอหน้านะคะ ก็จะมีคลิปของการสอนพูดภาษาขมุนะคะ แล้วก็ผลไม้ป่าที่เด็กๆชาวเขานะคะ หรือชนเผ่าขมุอย่างเพนเนี่ย เคยกินในตอนเด็กๆ จะเป็นยังไงกันนั้น อย่าลืมติดตามช่อง Pennie Story กันนะคะ และวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย